ถ้านางนอนพี่น้องเอ้ย ลูกนอนพ่อแม่จึงได้กินข้าว ตีดากมันพี่น้องตีดากมัน สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสบายดีเพื่อสุขสุขคนพี่น้อง กินปลาเมีย
สบาย พ่อแม่พี่น้องกินข้าวเช้าน้ำกันเด้อ
อาหารกับพี่น้องเอ้ย มายมมาเยี่ยม
แกงหน่อไม้
หอยสลีป่นปลาขัวกุ้ง ก้อยหอยสลี เอ้า พักกันเด้เฮ้ยพักกระโดนเด้ มันควรไปเอาก่อน ตัวเขาอีพ่อกิน แม่มาตัวเบิดแล้วแม่
ว่างๆ เป็นอยี่บ่
เห็น มาพี่น้องมามานี่ผักมาพี่ดิบเผา
มามากินข้าวเช้าน้ำกันพี่น้อง
สบายดีเด้อ อ่าลวกผักแต่เมื่อคืนนี่ก็มี
ก้อยหอยนี่หมดบ่
อืมเมื่อตอนนี้ได้
บ่ว่าก้อยหมดบ่
อืม เบิ่งดูมึงก่อน
อืม
อืมยังบ่บูด ลวกผักแต่คืนนี้ อันบ่จอดมากะตะกี้ว่าสิพากันไปอันคูดเขียดพี่น้องแต่บังเอิญวันศีลมันมันพระก็เลยงด โซสิยิบเครื่องพี่น้องเอ้ย แม่บักอันนี้ลืมซองยาแหละ โซโซ ห้างอยู่ไสมันก็อยู่หันเนาะไก่เนาะโซ จักอยากยัง อยากแนวกินแซ่บๆเด้
แกงหน่อไม้ยังบ่แซ่บบ่ หืม
คอมเมนต์กันให้ต่อพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคราวนี้ปะคุณโหนไปใส่พี่น้อง อยู่นำกันก่อน เมื่อนี้ก็พักโรงเรียนพี่น้องเอ้ยอยากไปร่วมทีมน้ำมูกับข้าวลูกน้อยพี่น้องเอ้ย ไปได้บ่เฮงลูกก็อยากนมมาปัดไก่ กระเทินน่ะก็เลยอยู่แต่น้ำเฮือนน้ำซ่านตัวเอง ส้มข้าวกับเก่าถาเนาะเพียงเนาะ มีแต่ของหมัก ลวกผักป่นปลานี่สุดๆโลด อาหารที่มักคล้ายๆคือกันกับพ่อ พ่อนี่ป่นพี่น้องเอ้ยป่นนี่ก็สุดยอด
อืม แกงหน่อไม้
มะเขือกาบอึดในต้น เบิดช่วงมันล่ะ กำลังหดน้ำมันคือขึ้นใหม่
อืม
ข่าวของเนื้อประจังเม
ตลาดหลักแปดนะเห็นเขาขายจักจั่นอยู่ได้
มีแหละ
อืมจักมาจากทางใด
บ้านเขายังบ่มีอยู่ เจ้าหน่อยย่านจักจันนี่พี่น้องเอ้ย
สองตัวต่อพัน
อืมตัวหาร้อย
ตัวห้า ตัวห้าร้อยวะห้าสิบตัวร้อยหนึ่ง
ห้าสิบตัวร้อยหนึ่งจ้างมาสองตัวตัวพันกับตัวหาร้อย
ทึกนะ
ปักช่องนี่ก็มีนี่คันนะฮะไปนี่มันหาบ่ได้ไปตลาด
ซื้อซื้อ ซื้อซื้อซื้อ
บ่ได้แต่บ่ได้ไปตลาดแต้งเฮงเนี่ยเป็นเดือนแล้วได้พี่น้องเอ้ยไปแต่พูดแหละ ก็ยังไม่ได้ไปอีก เดือนละเทื่อกับทั้งยาก
<coughs> อยากไปอยู่บ่มีเงินไป
แต่เทื่อยังบ่มีเงินไปซื้อเครื่องหรอวะ อืม เมาแต่ป่นปลา ลืมก้อยหอย ก้อยหอยเชอรี่พี่น้อง อืม แซ่บดี ถ้ามันยังเหมือนบ่ได้ออกมาบ่แม่ เออก็เนาะ
ร่วมทานนี่บ่
ให้บุญน้ำปะทา
ฮะ
ให้บุญน้ำปะทา
อืม
คือจะมีของแจกกันอีกบ่เหมือน
เออค่ะ
บ้าน
ทำงานได้
คือเก่านะ อะไรเฮ้ยยังติดหนาเขา
มีเนาะ อยู่วัดบ่หรือจะอยู่หั่น
อืม โซจีจอยกว่า
เพิ่นดีใจพี่น้อง
นอนจนบ่หลับ
ให้ของขวัญเพิ่น
ชิ้นแรก ในรอบสามปี
ชื่อของแท้ให้อยู่บ่มีเงิน ก็ชื่อใช้ตัวนี้ไปก่อน ใช้เงิน ไม่เอาว่าเงินบ่
ซอยเงิน
ใช้ใช้เงินไปก่อน สร้อยทองยังบ่มีเงินซื้อ ยังห้าปีข้างหน้า
สาธุ
มันสิได้ใช้
มาเด้อก่อนเลย นบเอาพี่น้องเอ้ย มาจังได้ แกงน้ำใหม่ตกรุ่นเลยตกแกงน้ำใหม่ กินละคืน เมา เมาก้อยหอยก่อน กินเพื่ออยู่รอดพี่น้องเอ้ย แบบสบายสบายบ้านนอกเขาน่ะมันไม่ยังมากมายดอก บ่มีหยังกินก็จันมีข้าวจ้ำปลาแดกได้กระปุกแล้วก็แล้ว อยากเนื้อแซ่บๆจักอยากอิหยังเป็นอันอยาก
อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง
อือฮึ
อ่าคือเก่า แค่นั่งกินมัน ตัวนี้ก็ได้เอง
มันจอกมาเลย
มันบ่มีอยากกินกับมัน
สิกินยังก็เราก็เดียยานะพ่อแล้ว มันแพ้กระเพาะนะ โอ้ยจะเป็นแซ่บกินจนบ่อยากยา เอามาไปคลิปให้หน่อยเฮ้ยมือเปื้อน
คือบ่แจ้งมาจะถ่ายไปได้นี่
บ่
โอ้ย
มืดบ่
อื้อ
มิวไปนั่นมันแล้ว
ป้าพี่น้อง โอ้แกงตับ ลวกผักป่นปลาก้อยหอยว่า คลิปนี้จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าอย่าลืมกดละ Subscribe ให้เด้อพี่น้องเอ้ย บายบาย